สวัสดีครับ ตายองครับ
นี่ตายังครับนี่
อันนี้เต้าเอกครับ ใช้รุ่นนา บ่ใส่อีกเดียวบัดนี้นี่ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วคนน่ะโอ้ย เนี่ยมากดลงโดเนี่ยมากดโด เนี่ยมากดสิวเลย ใส่มันหลุดได้ไหมลูกคนบ่ เนี่ย มันยังฝังอยู่เนี่ย อันนี้มันยังกัดปากนี่เอ้ามันยัง
ยิ้มเคียงมัน
ไปครับ
โอ้ย <laughs> วานบักเห็บ <laughs> วานบักเห็บจับปาก <laughs> จะไปซ้อมเนี่ยไปพอไปล่ำเพราะว่าเอาหัดล่ำให้มัน จำได้ป่ะ
จำบ่ได้ครับ <laughs> แต่ว่าก็ม่วนม่วนดีครับ
ไม่ ม่วนดี
ลองมากันนะ
เอาลองอีกสั่น วางในจุดที่แรกวางเลยก่อน ยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ฟองฟง
ฟองฟง
เออยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ฟอง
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 เออ
ฟองฟง
ฟองฟง
ฟง
เออ
ฟอง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ฟอง
ฟองฟง
เออ
ฟองฟง
ฟอง
ฟองสบู่ไหมลูก
ฟองมันฟงไหม
ฟองฟงฟองฟงฟองฟง
ฟองฟองมันฟงไปนะ
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ฟองฟง
ฟอง
ฟง
ฟอง
ฟอง
ฟองฟง
ฟองยากไหม
ฟองฟง
ฟองฟง
ฟง
ฟองฟง
ฟง
เออ
ฟองฟง
เออ ยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ฟองฟองยากไหมฟอง
ฟอง
ฟงเออ
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ฟองฟ
ฟอง
ฟองน้ำไหม
ฟอง
เออฟองฟง
ฟองฟ
ฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
ยืนเหลียวมองฟองฟง
เท้าอยากแล่นเลยลง
เท้าอยากแล่นเลยลง
ลง
ลง ลง
เออลงเนี่ย
เท้าอยากแล่นเลยลง
เท้าอยากแล่นเลยลง
ลง
เท้าอยากแล่นเลยลง ยืนเดียวมองฟองฟงเท้าอยากแล่นเลยลงทะเลกวงให้มันสวง ยืนเดี๋ยวมองฟองฟง เท้าอยากเล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง
สวง
สวงสวงแล้วจังอือสวง เออ ยืนเหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง ไกลแล้วไกลแล้ว ยืนเหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง เออไกลแล้วไกลแล้ว เอาไหมยืนเหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง เออไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ยืนเหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
บุญคุณแม่สุดแหนห่วง ห่วง
เออห่วงไปไปเลย
บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
เออ บุญ
คุณ
แม่เอาบุญ
บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
เออ บุญคุณแม่สุดแหนห่วงแหนห่วง
แหนห่วง
เออ
บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
เออเอาไหม
บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
เออเอายืนเดี๋ยวมองไหม
ยืนเหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกวงให้มันสวง บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
เอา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 ปล่อยเสียงมันมาเต็มเต็มเลยมันมันถือว่ามันเกือบคันห้องมั่นใจมันก็สิออกมาเต็ม ยืน
เหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
พระเพิ่นลวงให้เกิดแล้ว
ภาพเพิ่นลวงให้เกิดแล้ว
บ่มีแป้วนับสั่งสร้างมีแป้วนับอนันต์
สร้างมีแป้วนำอนันต์นำอนันต์
นั้น
นั้น
อืมนั้นดันไปมัน
นั้น
แปลใจขาดแป้วนับอนันต์ นั้นนั้นอือนั้น
นั้น นั้น
นั้น พระเพิ่นลวงให้เกิดแล้วสั่งมีแป้วนับอนันต์ พระเพิ่นลวงไหมพระเพิ่นลวงให้เกิดแล้วผัดมีแป้วนับอนันต์ เอาไหมยืนแล้วไหม ยืน
เหลียวมองฟองฟง เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง บุญคุณแม่สุดแหนห่วง
พระเพิ่นลวงให้เกิดแล้วผัดมีแป้วนับอนันต์ มันไก่แล้วไก่แล้วกันว่าดูดูลูกได้เลยเนี่ยกันว่าดูดูแต่ว่าอ่ะช่วงนี้มันก็ มันหลายอย่างพอก็บ่อยากอัด เอาเอาไปที่ได้ย่างก่อนเรื่องล่ำนี่เขาก็คอยเก็บไปที่หลัง แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เอาบทละคร บทละครท่องให้เพิ่นเนี่ยบ่ล่ะ ท่องทุกมือบ่ อืมท่องตัว
ท่อง
ท่องตัวบ่ท่อง
ทันได้แล้วติ
อืมท่องเด้อแบ่งเวลาให้เพิ่นเด้อลูกเด้อเพราะว่าไปหันเฮาสิไปให้เพิ่นเสียเวลามาเฮาบ่ได้ เฮาต้อง เข้าฉากปุ๊บคือเขาบอกมาเฮาต้องตอบได้เขาบอกมาเฮาตอบได้ ว่ายายเพิ่นได้มา คือแทนที่เฮาสิไปถ่ายสองมื้อจังซี้คันลูกบ่ได้ปุ๊บมันก็กลายเป็นสี่มื้อห้ามื้อไปซั่นเด้ ลูกต้องให้มันได้ ต้องมันได้ก็คุยกับเราล่ะแต่ว่ามันบ่ได้เข้าไป อ่าคือบัดนี้มันสิบ่ได้ไปนั่งเรียนซั่นเด้บัดนี้คือบัดนี้เฮาเข้าถ่ายได้เด้มื้อนั้นเฮาไปนั่งเรียนซื่อๆบัดนี้ก็คือเพิ่นให้บทมาแล้ว ก็แค่ว่าลูกจำบทเท่านั้นลูกจำบทปุ๊บลูกก็ไปตอบโต้กับกับผู้สิเล่นกับเฮาซื่อๆอ่าเฮาบ่ได้ไปนั่งให้เพิ่นมาถามนั่นถามนี่เด้บัดนี้ว่านั่นคือเฮา พอมื้อนั้นอ่า เฮามันมีเวลาหน่อย ปกติเขาต้องเรียนสาม สาม สี่มื้อพุ่นเด้แต่ของลูกมื้อนั้นเฮาเวลาหน่อยลูกเพิ่นก็เลยอัดให้ลูกซื่อๆ พออัดให้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นหนัก วันนี้ลูกก็ต้องว่าอ่านี่ล่ะก็มันก็มีแค่นั้นแหละเพราะว่าบท อ่าผู้กำกับเพิ่นก็เพิ่นบ่ได้ห่วง ผู้กำกับก็บ่ได้ห่วง ผู้เขียนบทเพิ่นก็บ่ได้ห่วงเพราะว่าเพิ่นเห็นอ่า acting เฮ็ดหยังดูแล้วเพิ่นว่าได้พ่อได้ไม่มีปัญหาน้องได้อยู่ วันนั้นเป็นเป็นการเรียนพอดีน้อง น้องไม่มีเวลาเยอะก็เลยอัดให้น้องเฉยๆเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ แต่จริงๆแล้วก็คือนั่นแหละก็คือมันอยู่ตามบทนั่นแหละ คนถามมาอ่าหมู่ ลูกสิว่าไปจั่งใดหมู่ก็สิมาแค่นั้นแหละมันมันบ่มีหยังว่าได้ได้บทมันก็เป็นเรื่องง่ายได้แหละ พอได้ท่องก็คือท่องเพลงนั่นแหละแต่คือเขาบ่ได้เพลงปุ๊บเขาสิขึ้นไปร้องปุ๊บ ต้องหาพี่เลี้ยงได้บาด แต่นี่ก็ยังดีว่ามันขัดได้แต่ขัดได้เขาก็บ่อยากให้ผู้อื่นมาเสียเวลานำเฮาอะนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เออคือเออเพราะว่ามันก็ นี่ก็คือ คือคันเฮาได้ ได้คือเฮาท่องเพลงแหละคันเฮาร้องเพลงโดยความมั่นใจว่าเฮาจบเรื่องแล้วปุ๊บ เฮาก็สำบายเฮาบ่จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงอันนี้คือกันละครคือกันเฮาก็บ่จำเป็นที่ว่าเฮาเล่นปุ๊บมันก็สิได้ acting มันก็สิได้มันก็สิบ่พะวงว่าจังได๋เนาะว่าจังได๋เนาะ <laughs> หวกหน้าหวกหลังบ่ได้ <laughs> มันต้องได้บทเจ้าของเออนั่นล่ะก็คือแบ่งเวลาลูกต้องแบ่งเวลาให้เพิ่นเพราะว่า เราได้รับงานแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบอะลูกรับผิดชอบ เพราะว่ามันเป็นงานงานบ่แม่นว่าเบิ่งแต่เรือนเราเรือนเดียว มันทั่วทั่วประเทศทั่วโลกว่าซั่นเถาะหนังเรื่องนี้ซุมนี้เขาเจ้าปล่อยทั่วโลก อืม เอาเรื่องละครบัดนี้ก็ลูกก็แบ่งเวลาให้เพิ่นนะลูกเด้อเพราะว่ามันอีกบ่กี่มื้อ
ครับ
อีกบ่กี่มื้อก็แบ่งตัวยามเช้าลูกสิฟังเพลง อ่ายามกลางวันลูกสิท่องบท หรือยามเช้าลูกท่องบท ท่องบทเสร็จแล้วปุ๊บก็มาฟังเพลง ฟังเพลงปุ๊บก็มาท่องบทก็ให้มันอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเบิ่งแล้วมัน มันก็สิบตอนสิบตอนมันก็ หลายพอสมควรแต่ว่า คันพูดถึงว่า มันเป็นเล่มนั่นคือเล่มจบเรื่องแม่นบ่
แม่นครับ
เออบ่แม่นเพิ่นบ่ได้แยกบทมาให้นั่นล่ะมันก็มันหลายหลายนำเล่มซื่อๆ
สิบสี่เล่ม
สิบสี่เล่มเราก็เบิ่งบทเราว่ามันได้เว้าหยังแหน่เว้าหยังแหน่ผู้ใดเพิ่นตอบมาหยังแหน่นั่นล่ะยามเข้าบทมันมันสิได้ง่าย ว่าเวลาเข้าบทนั่นน่ะบางเทื่อยามถ่ายทำจั่งซี้ อ่าสมมุติว่า ฉากนี้กฐินกับผู้นี้เนี่ย คือ acting เพิ่นบ่ได้ห่วง acting เพิ่นบ่ได้ห่วงเพิ่นว่าลูกเฮ็ดได้เล่นได้ แต่ว่าก็คือนี่ล่ะคือบทนี่ล่ะคือบทตอบโต้นี่ล่ะได้พ่อน้องได้อยู่ acting น้องได้น้องเป็นธรรมชาติของน้องอ่ะ ดีแล้ว แต่สำคัญก็คือเวลาถามตอบได้คืออ่าว่าบทเพิ่นให้มาแล้วมันบ่ได้ยากแค่ว่าเราจำบทได้แค่นั้น อ่าเราจำบทได้มันก็สิง่ายขึ้น เอาวันนี้ก็มาหัดฟ้อนตั่วเราบัดนี้ หัดฟ้อน <laughs> ฟ้อนท่าพ่อได้บ่
บ่ครับ บ่เคยบ่เคยหัดเลย
เอ้า บ่เคยหัดจั่งใดเขาคือบอกเอ่อว่า หัดให้ได้ตั่วเขาคันท่าพ่อท่าพ่อเพิ่นว่า ท่าพ่อต้องต้องหัดให้ได้ ใช่ล่ะเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน เพลงอิหยังดีน้อบัดนี้ เพลงอิหยัง ลาสาวหนองคายติ ลาสาว เอ๊ะอืม อืมไม่ใช่ เพลงพ่ออยู่ไส อ๋อนี่ อาสาวหนองคาย เอาลุกขึ้นฟ้อน นี่วาดมือไปจั่งซี้เออเออโอ้ลูกมืองามกว่าพ่ออีก แล้วก็ยามวาดมาก็วาดมาทางนี้เออแล้วไปจั่งซี้เออเอออันนี้ก็ยามบักหนึ่งขึ้นหนึ่งลงอันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ขึ้นอันนี้ลงแล้วก็วาดไปจั่งซี้ปุ๊บมือหนึ่งก็มาทางหลังอันนี้ก็วาดออกไปจั่งซี้ออกมาทางเออบัดนี้ยามยามยามเขามาหากันบัดนี้ยามเขาคือคือหลักการฟ้อนเฮาเฮาบ่มันฟ้อนไทเต้ยบ่ท่าหยังหลายคือไปทางนี้ปุ๊บแล้วก็มาทางนี้ทางนี้ปุ๊บก็มาทางนี้แล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็สลับกันขึ้นสลับกันลงแล้วก็วาดเข้ามาแล้วก็วาดออกไปเออแล้วก็เข้ามาแล้วก็วาดออกไปแล้วก็มาเกี่ยวกัน
จั่งใดครับเอาใหม่ <laughs> ผมบ่ทัน
อ่า เข้ามาปุ๊บแล้วก็ปาดออกไปเออเข้ามาปุ๊บปาดออกไปอ่าไปจั่งซี้บัดนี้ท่าพ่อท่าพ่อมันสิท่าพ่อต้องต้องหัดขาก่อนหัดขาหัดขาคือคือกระดก
เอ๊ะ
จั่งใด
กระดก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 ส้นขึ้นจั่งซี้เออเออคือคือกระดกส้นให้มันได้ก่อนกระดกส้นให้มันได้ก่อนกระดกส้นให้มันได้กระดกส้นบัดนี้กระดกส้นบัดนี้เรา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 มาหัดเออหัดหัดมาจั่งซี้นี่นี่หัดมาจั่งซี้หัดมาจั่งซี้บัดนี้เวลาเราสิหมุนเราสิหมุนเราก็ว่าเนี่ยคือเราเราขะเนี่ยคือขาหนึ่งเออเราก็เราคือลักษณะเราเราเนี่ยขยับเขาเราเราเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้ขยับขาจั่งซี้ขาจั่งซี้แล้วก็เราก็หมุนหมุนจั่งซี้ซื่อหมุนไปนำนี่ล่ะคือเราวานปุ๊บเราก็สลับเราก็ขยับปลายตีนไปนำว่าพื้นเอามาพื้นเอาพื้นหม้องนี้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 อืมอืมนี่คือคือเราปุ๊บมือมือมือเราไปนำ
เห็นไหม
คือว่า
ผมบ่ถนัดหมุนขวา
เออ
<laughs> หมุนบ่เป็น
มันที่ใช่
แล้วก็ไปทางคุณเอาลูกสลาทางนั้นก็ไปทางนั้นติ
มันต้องไป
นี่ไปทางนี้นี่คือมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งปัดขึ้นเลยมันมันสิได้มือหนึ่งก็กวาดต้องกวาดจั่งซี้มั้งนี่กวาดเข้ามา กวาดเข้ามา กวาดเข้ามาประมาณนี้แล้วมือหนึ่งก็ขึ้นไปจั่งซี้ขึ้นไปจั่งซี้อ่านี่เออมือเออมือหนึ่งหมุนจั่งซี้เลยหมุนหมุนไปจั่งซี้เลยหมุนจั่งซี้เลยเนี่ย เขาเขาบ่บ่มันนี่คือขาขาเขาเหยาะเหยาะจักหน่อย เออเหยาะจักหน่อยเวลา ด้างเสียเออคือด้างเสีย คือหมุนเองสิ เออ เนี่ยคือเขาเขาโยกปุ๊บลงกับซ้ายไปน้ำโยกปุ๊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 บซ้ายไปน้ำ โยกปุ๊บไปน้ำ นี่คือมือเขาสลับขึ้นได้สี่คือกัน นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไปหัด ตอนนี้ใส่ชุดนี้มันเห็นว่าชัดเดี๋ยวไปถอดชุดยังไงนะ เอาวันนี้ห้ามาหาเต้นท่า
เศร้าห้ามห้ามนะครับ
สอนสอนลูกเจ้าของเล่นติดตายก่อนลูก เมื่อหลายเท่าหลายแล้ว เอาไปเอาท่า เอาท่ายังก็ซิได้พ่อพาพ่อติดก็ท่าที่ท่าก็ซิได้ด้วย ท่าไหน
อะไร
โอ้ย ไงจ้ะ
ผมไม่ได้เบิ้ง
เอ้ย สมาร์ทตูดนะ
ผมพ่อว่ามีหา
เออแล้วเคยได้กันพุ่นรับชูตัวอีก
ตึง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  ตึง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 
เบิ้งกี่บอกอะไรยัง
เออต้องติ๊กต็อกเลย อะไรก็ได้เออโรงพยาบาลนะวะ อ้าว อ้าว
เมื่อไหร่ครับ
โอ้ยเมื่อยออกกำลังกายยังแรง
มาไปเด้อ อีกกันนะอีกกันนะอีกกันนะ
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
ที่เช้าหาแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เอา เอา เอา
หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปละ
<laughs>